ใส่พริกไทยก่อนนิดนึงให้มันหอมพริกไทยค่ะพริกไทย แต่อร่อยเด้อ เดี๋ยวขอชิมดูสิ ความนัวได้ยัง ถ้าไม่ใส่อย่างอื่นนะ บ่ใส่หมูใส่ไก่ใส่หยังทั้งสิ้น ใส่แต่ไอ้ไข่อย่างเดียว ข้าวผัดที่นะคะง่ายที่สุด ง่ายที่สุดคือข้าวผัดนะคะ ถ้าไม่ใส่อย่างอื่นนะ บ่ใส่หมูใส่ไก่ใส่หยังทั้งสิ้น ใส่แต่ไอ้ไข่อย่างเดียว ปรุงหน่อยยังน้ำตาลใส่กับข้าวเลยเด้อค่ะ ไม่ใส่หอมหัวใหญ่ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆใส่พริกไทยก่อนนิดนึงให้มันหอมพริกไทยค่ะพริกไทย ทำง่ายๆ เฮ็ดแนวกินแลงค่ะมื้อนี้ วันนี้ง่ายๆค่ะทำข้าวผัด ทำข้าวผัดใส่ไข่อย่างเดียวนะ ผัดใส่ไข่อย่างเดียว เข้าครัวเด้อพี่น้องเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะ คนออก เนี่ย อาหารเย็นวันนี้จ้าเพื่อนๆง่ายที่สุด ง่ายที่สุดคือข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดที่นะคะ ผัดใส่ไข่อย่างเดียว เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อย แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วเนาะ ปิดแก๊สค่ะ ใส่แต่ไข่กับคะน้า มันจะเยอะไปไหมคะผักเนี่ย ใครอะไรได้กินแรงนอกใครแต่ยังกินแรง เรียบร้อยค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมาเด้อกินข้าวแลงนำกันบัดนี้เสร็จแล้ว มันจะเยอะไปไหมคะผักเนี่ยไม่ทำอะไรมากเลย อร่อยจริงๆพี่น้องเอ้ย อาหารเย็นวันนี้จ้าเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมาเด้อกินข้าวแลงนำกันบัดนี้เสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมาเด้อกินข้าวแลงนำกันบัดนี้เสร็จแล้ว ง่ายๆค่ะง่ายๆ อาหารเย็นวันนี้จ้าเพื่อนๆ ใส่พริกไทยก่อนนิดนึงให้มันหอมพริกไทยค่ะพริกไทย มันจะเยอะไปไหมคะผักเนี่ย ดูสีสันก็บ่เป็นตาแซ่บมัน ดูสีสันไม่น่าทานใช่ไหมคะ รอให้คะน้าสุกแป๊บ <laughs> ผัดคะน้าก็ได้หนังยาวหนึ่งเรื่องนะคะ ไม่ทำอะไรมากเลย อร่อยจริงๆพี่น้องเอ้ย มันจะเยอะไปไหมถ้าผัดเนี่ยถ้าไม่ใส่อย่างอื่นเนาะ บ่ใส่หมูใส่ไก่ใส่หยังทั้งสิ้น ใส่แต่ไอ้ไข่อย่างเดียว ผัดใส่ไข่อย่างเดียว เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อย แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วเนาะ ปิดแก๊สค่ะ ทำง่ายๆ เรียบร้อยค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมาเด้อกินข้าวแลงนำกันบัดนี้เสร็จแล้ว ดูสีสันก็บ่เป็นตาแซ่บเพื่อนๆ ดูสีสันไม่น่าทานใช่ไหมคะ กินกับต้นหอม อันนี้คะน้าล้างเสร็จแล้วนะคะ มันจะเยอะไปไหมถ้าผัดเนี่ย แต่อร่อยเด้อ ผัดใส่ไข่อย่างเดียว ถ้าไม่ใส่อย่างอื่นเนาะ บ่ใส่หมูใส่ไก่ใส่หยังทั้งสิ้น ใส่แต่ไอ้ไข่อย่างเดียว เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อย แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วเนาะ ปิดแก๊สค่ะ เข้าครัวเด้อพี่น้องเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะ รอให้คะน้าสุกแป๊บ ผัดคะน้าก็ได้หนังยาวหนึ่งเรื่องนะคะ รอให้คะน้าสุกแป๊บ ผัดคะน้าก็ได้หนังยาวหนึ่งเรื่องนะคะ โอ้ยเอา อาหารเย็นวันนี้จ้าเพื่อนๆ เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อย แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วเนาะ ปิดแก๊สค่ะ คนออก เนี่ย อาหารเย็นวันนี้จ้าเพื่อนๆ ใส่เบิร์ดรถนะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็เอาไปกินมื้ออื่นค่ะ เดี๋ยวก็ไปกินพรุ่งนี้นะคะ ดูสีสันกับเป็นตะเสียบนะ ดูสีสันไม่น่าทานใช่ไหมคะ ทำง่ายๆ